สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 31 สิงหาคม 2567 นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบเลยก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้เพื่อเป็นแนวทางนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทุกคนใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 30 ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องขาเมื่อวานนี้ใจดูผลผิดนะคะ ทุกคนใจคำนวณเลขผิดพี่น้อง คำนวณผิดนี่เปลี่ยนเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ทุกคน685นะคะ พี่น้อง00มาเมื่อวานใจเอาใบผลมาจากไหนพี่น้องตาไล่ได้77108นะคะ ทุกคน ก็เลยทำให้เลขวันนี้ใจคำนวณผิดนะคะ ทุกคนเพราะว่าคำนวณใหม่มันได้8ได้7นะคะ ทุกคนคะก็น่าจะได้81นะคะ ทุกคนเมื่อวาน โอ้เสียใจนะคะ ทุกท่านคะ วันนี้ก็คงไม่ผิดนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่31นะคะ ทุกคนช่วงไหนที่หลุดใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดก่อนนะคะ พี่น้องแอดมินกะ ตาร้ายพี่น้องค่ะไปเอาผลของมือใดกับบลูค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณ FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่มาคอมเมนต์บอกว่าผลของเมื่อวานนี้เป็นเลขตัวนี้นะคะ ทุกคนใจก็เลยได้ไปปักหมุดให้นะคะ บางคนก็น่าจะดูบางคนก็ไม่ได้จะได้ดูนะคะ ทุกคนต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับวันที่31นะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่8และ7นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ ทุกท่าน8กับพี่น้อง85 89 81 82 7นะคะ ทุกท่านค่ะ78 75 72 79นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่8778นะคะ คู่ที่ชอบ1คู่นะคะ พี่น้องมือนี้นะคะ ใจมากอยู่คู่หนึ่งพี่น้องคะก็คือ8228ถ้า FC ชอบก็สามารถตามใจได้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ ทุกท่านทีนี้เรามาดูนะคะ คู่เลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้บางคู่ก็มีในตัวนี้บางคู่ก็ไม่มีนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2เบิ้ลประจำวันคือ77กับ22นะคะ7กับ2นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องมาดูค่ะ เด่นแยกนะคะอยู่ที่8และ7เด่นประจำวันอยู่ที่7และ2เป็น8782นะคะ8778จับให้82จับให้นะคะ7ค่ะ7772 72จับให้77ไม่ได้จับให้คู่เลขเบิ้ลประจำวัน ถ้าชอบก็สามารถตามได้นะคะทุกท่านแล้วแต่ความมักความชอบนะคะทุกท่านค่ะก็ ขึ้นอยู่กับดวงนะพี่น้องบางมือก็ดวงแอดมินบางมือก็ดวง FC นะคะทุกคนค่ะเมื่อวานนี้ก็เสียใจจริงๆนะคะทุกคนคำนวณผิด พลาดไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 31 สิงหาคม 2567 นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุภูสุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ